มาจากไหน นอนหนกติ้งนะคะอ๋อ อ๋อค่ะได้ได้ เสร็จแล้วค่ะ รหัสได้ เอารหัสง่ายๆนะอย่าเอายากนะพอเขาจำไม่ได้บางที่อะเนาะ
อันนี้ของยาย
เอาย่ายเดี๋ยวย่ายดังตรงเอาเก้าอี้แล้วยายทับตัวได้
เวลาไปกดก็คือใช้บัตรประชาชนและก็รหัส 6 ตัวที่ตั้งไว้ค่ะ
ก็ได้มาเลยตรงนี้
อันนี้กดที่ร้าน
ที่ร้านค้า
ที่ร้านค้าอย่างเดียวครับ
ร้านค้า
ซื้อของอย่างเดียวครับยาย
ร้านส่งปลาหรือร้านไหนยายเนาะร้านที่ก้าวโครงการเนี่ยเนาะมันสมัครตรงนี้ถ้ามีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ให้อัตโนมัติเหลือดูแลครอบครัวไปให้อยู่แล้ว นะคะ
อ๋อนั่นน่ะ
ได้ค่ะเขาจะเขียนเขาไม่สามารถได้ลูกหลานเอาไปใช้
ไม่ได้เราก็เลยต้องมา
แต่ว่าบัญชีรวมเกิน
ปีที่แล้วใช่ ค่ะ เขาจะไม่เข้าหลักเกณฑ์นะคะ ใช่คือผู้ใหญ่เขา
บอกแล้ว
เดี๋ยว วันคนโดนหลอกไปข้าวอย่างโดนนอนนะ
ไปดูแลอยู่นี่เป็นได้กันนะ อ๋อรู้ อ๋อ ยังแข็งแรงเนาะ ฮะ อ๋อค่ะนี่มาช่วยนะมาช่วย ได้ยินไหมไม่ได้ยิน มาช่วยวันนี้มาช่วยให้ได้เบี้ยเนี่ยไปซื้อแพมเพิร์สมาใส่บ้างแกว่าได้ซื้อนู่นซื้อนี่มากินเนาะ
น้องแล้วก็กอดติดเสียงก็กินข้าวนะ ก็โจรเนี่ยแบบนั้นนะ
กินเองหรือปอน
กินเอง
กินเอง
กินเองซึ่งวันนี้
ยังไม่ส่งข้ามคนนี้
เดี๋ยวถ้าคนนั้นร่วมกันได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยวเวลาไปใช้ที่ร้านค้าค่ะมันจะใช้บัตรประชาชนกับรหัสก็คือเดียวไป
กับปิดตา
กระพริบตานิดนึงค่ะยายกระพริบตา
กระยิบตากระยิบตา
ลิบตาลิบตา
โอเคได้เนี่ย
อ้าวเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณน้อยว่าจะได้ของคนไทย แล้วแต่ละใหญ่เนาะนะแล้วแต่มีนะแต่ถือก็ใหญ่ไปนะ
คุณยายชื่ออะไร
เจียว เจียวจำนาน
ซึ่งไม่ถือโอกาสเอาครับนั่นนะ
นี่เราปีหน้าเหลือง่ายได้
ครับ ซึ่งก็เดียว
ค่ะวันนี้โครงการนะคะ กลุ่มพิเศษค่ะเขาขยายเวลามาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาจนถึง 26 เนี่ยค่ะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้ทุพพลภาพเดินทางไม่สะดวกเราก็ลงพื้นที่มาให้บริการนะคะ วันนี้ก็คลังพังงานะคะได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทย แล้วก็ศูนย์คุ้มครองผู้ไร้ที่พึ่ง และก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ ก็นำพวกเรามา สู่ ประชาชนผู้พิการนะคะ แล้วก็ หมายถึงว่าผู้ที่ไม่สะดวกที่จะไปลงพื้นใน ติดต่อกับธนาคารนะคะ เราก็มาบริการให้ถึงที่ค่ะ เราตั้งจุดอยู่2จุดนะคะนี่จุดรวมที่คนสามารถเดินทางไปร่วมกับ ศูนย์ที่ รวมพลนะคะที่ศูนย์ศาลาเขาช้างนะคะพังงาค่ะ จุดหนึ่งและสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่เดินทางไม่ได้เราก็ลงพื้นที่มาบริการถึงที่ค่ะนะคะ
ครับสำหรับกลุ่มนี้จะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็ 7,000 บาทค่ะ